มาดูในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะคะ ที่จะมีการพัฒนาการท่องเที่ยวขับเคลื่อน Soft Power สร้างรายได้สู่ท้องถิ่นค่ะณห้องประชุมตาลตโนด พลัทธารา รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก นายทรงพลวิชัยขัดคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก เพื่อขับเคลื่อนงานด้านการท่องเที่ยวค่ะ ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่ ซึ่งการประชุมนะคะได้มีการหารือและเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นต่อร่างแผนพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกระยะ 10 ปีค่ะ โดยมีเป้าหมายสำคัญนะคะในการผลักดันค่ะการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยว การนำเสนอจุดเด่นด้านสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร วัฒนธรรม สินค้า และบริการด้านการท่องเที่ยว ภายใต้แนวคิด Soft Power ที่สะท้อนอัตลักษณ์ของเมืองและชุมชน เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวตลอดทั้งปีเลยค่ะ